สิบ วิธีลดน้ำตาลในร่างกายเราให้ห่างไกลจากโรคโดยเฉพาะโรคเบาหวานนะครับ หนึ่ง เปลี่ยนเครื่องดื่มโดยมาดื่มน้ำเปล่าแทนดีที่สุดครับ ตัดน้ำอัดลมออกไป ตัดเครื่องดื่มชูกำลังออกไป ตัดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเยอะๆไม่ว่าจะเป็นชานม ชาไทย ชานมไข่มุก หรือเครื่องดื่มทุกอย่างที่หวานๆตัดทิ้งให้หมดเลยครับ สอง ลดการติดหวานหรือติดน้ำตาล กินอาหารแบบไม่ปรุงไม่ใส่น้ำตาลเพิ่ม แต่ไม่ควรหักดิบคือไม่ใช่แบบไม่กินน้ำตาลเลยนะครับ ค่อยๆลดลงครับ โดยเริ่มจากการทานผลไม้ที่มีรสชาติไม่หวานก่อน แล้วก็งดการปรุงอาหารทุกชนิดจะสามารถทำให้ลดหวานได้ครับ สาม ทานอาหารที่มีไขมันบ้างไม่เป็นไรครับ โดยเฉพาะไขมันดีๆ เพื่อลดน้ำตาลลง กินอาหารมันๆดีกว่ากินอาหารหวานนะครับ สี่ กินอาหารแบบออร์แกนิก หมายถึงว่ากินอาหารอาหารต้นทาง คืออาหารที่ไม่มีการปรุงรส ไม่มีการแปรรูป กินอาหารที่มาจากธรรมชาติได้มากที่สุด ห้า อย่าไปกินอาหารที่เขาบอกว่าเป็นอาหารสุขภาพหรือขนมเพื่อสุขภาพ เพราะจริงๆแล้วขนมต่างๆเหล่านี้ก็มีน้ำตาลในปริมาณที่สูง รวมถึงอาหารบางอย่างซึ่งบอกว่าเพื่อสุขภาพแต่จริงๆแล้วมันมีสารปรุงแต่ง หรือสารที่มันหวานๆเนี่ยเยอะมาก สารอาหารที่ทดแทนน้ำตาลก็มีผลเสียกับร่างกายนะครับ หก ลดอาหารเช้าที่มีน้ำตาลสูง ไม่ว่าจะเป็นขนมปัง น้ำผึ้ง แพนเค้กหวานๆ วอฟเฟิลหวานๆ ขนมปังทาแยม ไม่ควรกินครับ รวมถึงครัวซอง วอฟเฟิล หรือซาลาเปา ปาท่องโก๋ที่หวานๆ อันนี้ไม่ควรกินครับ เจ็ด ไม่ควรกินอาหารที่มีน้ำตาลต่ำ หรือบอกว่าไม่มีน้ำตาล เพราะจริงๆแล้วมันคือใส่น้ำตาลเทียมหรือน้ำตาลที่เป็นสารทดแทนความหวานลงไป ซึ่งมีผลเสียกับร่างกายมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น High Fructose Corn Syrup Maltose Dextrose Light Syrup คาราเมล สารลดความหวาน หรือน้ำเชื่อมต่างๆ ทั้งหมดเนี่ยมีผลเสียกับร่างกาย ถึงแม้ว่ามันจะมีปริมาณที่ต่ำหรือเขียนว่า no sugar ก็ตามนะครับ ซึ่งก็คือข้อแปดนั่นเองคือสิ่งที่ทดแทนความหวาน หรือสารที่ทดแทนความหวานตามธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่มันไม่ดีทั้งหมดเลยครับ เราควรจะค่อยๆลดความหวานลงมากินอาหารแบบธรรมชาติให้มากที่สุดจะดีกว่านะครับ เก้า อย่าซื้อขนมหวานหรือสิ่งที่หวานๆเข้ามาเก็บไว้ในบ้าน เพราะเราจะอดใจไม่ไหวจนอยากกินนะครับ และสุดท้ายคือรีบนอนครับ ถ้าเรานอนหลับเร็วนอนก่อนสี่ทุ่ม ร่างกายเราจะไม่หิวไม่ได้อยากกินของหวาน ถ้าเรานอนหลับสี่ทุ่มถึงตีสอง ร่างกายจะหลั่งโกรทฮอร์โมนหรือสารแห่งความอิ่ม ฮอร์โมนแห่งความอิ่มออกมา ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงลดความหวาน ลดความอยากอาหารลงได้ครับ ที่หมอย้งเน้นทั้งหมดนี้ไม่อยากให้กินน้ำตาล เพราะว่าเพื่อลดอาการฟันผุ ลดความอ้วน ลดโรคหัวใจ และลดโรคมะเร็งนะครับ สรุปคือ อย่าติดรสหวาน อย่าปรุงอาหารที่หวานหวาน งดของหวานทุกชนิด งดน้ำดื่มที่หวานหวาน กินน้ำเปล่าดีที่สุดนะครับ